แม่ พ่อ แม่ พ่อแม่ แม่จ๋า
จ๋า นั่นใครนั่นใคร
แต่พ่อ
พ่อชื่ออะไร
โมนมนี
พ่อตรงนี้ พ่อเสรี
โมนดี
พ่อเสรี แล้วนี่ชื่ออะไรคนเนี้ย
มาไก่มุก
น้องไข่มุกนี่แม่ชื่ออะไร
แม่มุก
แม่ชื่ออะไร แม่ชื่อ
แม่โอ
อูเก่งแม่อ้อพ่อล่ะ พ่อชื่ออะไร
พ่อลี
พ่อเสรี น้องไข่มุก
แกน้องไก่มุก
อ๋อหนูจะไปไหนคะ
ไก่มุก
ไข่มุกจะไปไหนคะ
เก็บติ้ว
ไปเที่ยวไหนคะ
แม่กับแม่
อ๋อไปกับแม่แล้วก็ไปไหนไปวัดเหรอ
ไม่มัด
ไปวัดไปทุจ้าเหรอ ทุจ้าเหรอ ทุจ้า เก่ง
จบแล้ว
จบแล้วออกมาโอเค